ที่ได้ผ่านหลักสูตรนี้แล้วหลายๆท่านก็อยากจะผ่านหลักสูตรนี้หลักสูตรลูกผู้ชายหลักสูตรลูกผู้หญิง หลักสูตรของหลักสูตรเยาวชนสัมพันธ์เนี่ย ได้รับไปแล้วใส่กรอบคนที่ได้รับคือคนที่มาวิ่งมาฝึกเท่านั้นนะคนที่มาเดินมายืนอยู่เนี่ยไม่ได้นะ สำหรับคนที่ฝึกจริงๆ
อย่างนี้อย่างนี้สบายใจจัง ยากไรก็ไม่หายห่วงทั้งหมดยืน ถ้ามีจะโอ้โห ขอให้ดูดู อ้าวคราวนี้ของเท้าเอวพออย่างนี้อย่างนี้สะบัดก้นไปทางซ้าย อย่างนี้อย่างนี้สบายใจจังทั้งหมดท่า เอาง่วงนะน้องจ๋าต้องทำท่านี้อย่างนี้ ทำแล้วสดชื่นดีอย่างนั้น อย่างนี้อย่างนี้สบายใจจัง ต้องทำท่าอย่างนี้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 ทำแล้วสดชื่นดีทำแล้วสดชื่นดีอย่างนี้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 สบายใจจังทิศดาวสอง อ้าววันนี้ตั้งแต่ยิ้ม อย่างนี้อย่างนี้สบายใจจังอ้าวง่วงนะน้องจ๋าต้องทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ ทำแล้วสดชื่นดีเอ้า อย่างนี้อย่างนี้สบายใจจัง ง่วงนะน้องจ๋าต้องทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ ทำแล้วสดชื่นดีดังๆ อย่างนี้อย่างนี้สบายใจจังอย่างนี้อย่างนี้สบายใจจังง่วงนะน้องจ๋าต้องทำท่าอย่างนี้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 ทำแล้วสดชื่นดีทำแล้วสดชื่นดีอย่างนี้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 สบายใจจัง ซิกดาวสอง เราเกิดมาเป็นคนไทยว่าตามเกิดมาเป็นคน เห็นแก่ตนคือคนยิ่งใหญ่เห็นแก่ตนคือคนยิ่งใหญ่ที่นี่คือประเทศไทย รวมน้ำใจคือพลัง เอ้าเกิดมา ที่นี่คือประเทศไทย รวมน้ำใจคือพลังแผ่นดิน เอ้าเกิดมาเป็นคน อย่าเห็นแก่ตนคือคนยิ่งใหญ่ ที่นี่คือประเทศไทย รวมน้ำใจคือพลังแผ่นดิน พร้อมกันคือพลังแผ่นเริ่มใหม่เลยสำนึกรักบ้านเกิดสำนึกรักแผ่นดิน เป็นและที่ให้กำเนิดเราเกิดมาเป็นคนไทย เกิดมาเป็นคนไม่เห็นแก่ตนคือคนยิ่งใหญ่ ที่นี่คือประเทศไทยรวมน้ำใจคือพลั แผ่นดินเอ้าสำนึกรัก สีที่ร้องดัง จะให้คะแนน เกิดมาเป็นคนไม่เห็นแก่ตนคือคนสีฟ้า รวมน้ำใจคือพลังแผ่นดินเกิดมาเป็นคนไทยกตัญญูต่อบิดามารดา ชาติและศาสนา องค์ราชาคือศูนย์รวมใจดังๆนะครับ บ้านเมืองจะดี ต้องสามัคคี วินัย เศรษฐกิจจะก้าวไกลเพราะหลวงเราในใช้เศรษฐกิจพอเพียง คนไทยด้วยกัน จะแบ่งแยกแตกกันทำไม หยุดทำร้ายทำลายคนไทยด้วยกันเสียที หันหน้ามาคุยกัน มารักกันและแข่งกันทำดี คนไทยสุขใจภักดี รู้จักหน้าที่คือสามัคคีไทย เราคือคนไทยเราต้องรวมใจ อยู่ภาคไหนอยู่รักสามัคคี คนหลวง รวมใจ คนไทยทั่วปัตตภี เสด็จไปทุกที่ ประชาธิปไตยมาหน้าไทย ไทยด้วยกัน สมานฉันท์เถอะพี่น้องไทย รู้จักให้อภัย อย่าทำลายซึ่งกันและกัน เหนืออีสานกลางใต้ดังกับคนไทยด้วยกันทางนั้น คนไทยทำไมรักกันเพลงชาติไทยนั้นจะร้องให้ใครฟัง เลยหนึ่งหมื่นคะแนน เก็บขึ้นนอนเพลงที่ไหนเก็บเรียบร้อยทีแรก ยกมือก่อนได้ โอ้โหไปแล้วหลับเลย มานี่
อะไร
ยืนนี่ยืนนี่
ฝนตกอ่ะ
โอ้โห เอามานี่
อะไร
ว่างไหม
ไม่ว่าง
ทำอะไรอยู่
อยู่ไหนใจอยู่
โอ้โหไม่หายใจสักครู่ จะไม่มี โอกาสหายใจ
ทำอะไรพี่
มานี่ มา มาเป็นประธานหน่อย ฮะ เออเป็นประธานหน่อย อ่ะให้สองพันคะแนน เออพี่เลี้ยงไปสองพันคะแนนอ่ะประธานนี้นะยังมี คนที่ลาเดินร่วมประธานละคนหนึ่งสองคนนะไปไป
เดินทางไหนพี่เดินทาง
เอาเดินเข้ามา เอาเสร็จแล้วก็มานี่เลยนี่มาข้างหน้านี่นะ เอาทั้งหมด ตรง ทำความเคารพประธานลงหน้าปฏิญา สวัสดี ไว้เดี๋ยวจะบอกชื่อว่าประธานชื่ออะไรแล้วเอ่ยชื่อคนนั้นด้วยทั้งหมดได้ เอาลง เอาเชิญท่านประธานนั่งที่ครับนะเชิญนั่งที่โซฟาครับ เมื่อประธานนั่งเราก็นั่งนะครับ นั่งบนโง่ยังไงวะเนี่ยนะนั่งบนเลยเอาลองดูไว้นะครับนั่งยังไงดูนะครับ นั่งบนนะครับเอาเฮ้ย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  ไอ้ ข้างบนไปถึงตรงนั้นนะตรงที่นั่งอ่ะ ไอ้เนี่ยมันนี่ อันธพาลนักเลงนะเออนั่งนั้น อ้าวได้ไอ้สองตัวนี่อะไรเนี่ย ฮะ โอ้โห ไอ้กันนั่งตรงข้างบนนั่นแหละ มึงจะขอหวยได้ไง ไม่ได้พาประธานด้วย อ้าว ช่วงนี้นะ บู กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ข้าน้อย อ๋อ
การอย่างนี้เลย
ข้าพเจ้า ดีใจเหลือเกินที่ประธาน ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืมขั้นตอนลืมขั้นตอนอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะรายงาน ยังประธาน
ไปครึ่งนึงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหยุดแค่นั้นก่อนเออพักไปก่อนอ่าก่อนที่จะรายงาน ก็ อ่ามีคน อ่ามีคนเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟน้ำกับผู้ประธานเดินทางไปลืมไปเออ มีคนมาเสิร์ฟน้ำชากาแฟกับพระประธานมาแล้ว โอ้โหจะอาบน้ำประธานเลยไง อ๋ออ่ามาเสิร์ฟน้ำมีของว่างอะไรเสิร์ฟอ่า เอานั่งลง มาถึงก็คุยกันอ่ะคุยกันเป็นไงมาเป็นนี้โอ้โหอาหารสดหนา แล้วคุยกับเด็กนี่เป็นยังไงบ้างเด็กนี่เป็นยังไงอื้อ อาหารสดหนา ที่โรงเรียนกว้างขวางนี้นะอื้อ อาหารสดหนา ประธานสดเต็มที่เลย อ่ะ หลังจากนั้น ก็จะเชิญประธาน ขึ้น จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ตอนนี้ได้เวลาแล้วขอเชิญประธานได้ขึ้นจุดธูปพระรัตนตรัยกลับไปเชิญครับผม ประธานเดินมาขึ้นเลย จะมาทำไมตรงนี้ เฮ้ยนู้น บันไดนู้น โอ้โห เลือกคนผิดวันนู้นบันไดนู้นโอ้โห นะแล้วจะมีคนมาส่งเทียนชนวนให้ที่ประธานจุดอ้าวเทียนชนวนมา โอ้โห จะมาป่า ขอโทษครับ อ๋อครอบครัวน้องๆมองไม่เห็นภาพอ่ะพอถึงก็ส่งเทียนชนวนให้ประธานธูปดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง จุดดอกที่สาม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครยิงประธานหรือเปล่าใครยิงประธานหรือเปล่าตรงนี้ประธานโดนยิงหรือเปล่า เฮ้ยประธานเป็นไรวะ เอาหันหน้าพี่นะหันหน้ามานี้ ขอโทษ ประธานหรือมัมมี่ครับ อ้าวนั่งตรงตรงเสร็จแล้วขอเชิญประธาน อ้าวกลับนั่งกลับนั่งที่เดิมครับ ไม่มีครับไม่มีนะครับไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ใครว่ามาแกล้งประธานนั่นน่ะ อ้าว นี่อ่า บู หน้าเหมือน กราบเรียนท่านประธานที่เคารพข้าน้อย ดีใจเหลือเกิน ที่ท่านประธานได้ให้เกียรติมาเปิดร้านโต๊ะเล็ก ก็น่าเหมือนกันเลย ที่ท่านประธานให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดการฝึกอบรมยนต์สัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดในครั้งนี้ บัดนี้ ขอเชิญท่านประธานได้ให้เกียรติ มารับมอบเงินและสิ่งของ กราบเรียนเชิญครับท่านประธาน แล้วประธานก็ลุกออกจากหลุมมา อย่าไปว่า ต่อไปนี้เป็นลายแหนม เอออยากกินเป็นแหนมต่อไปนี้เป็นลายนามของผู้ที่มีจิตศรัทธามอบเงินและสิ่งของ สำหรับการฝึกในครั้งนี้ ท่านแรก คณะ
ตำรวจตำรวจ
คณะตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตได้ร่วมเงินที่ หลบเมียอมเมียและซ่อนเมียไว้ บริจาคหนึ่งแสนบาท เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย จะดีใจเรื่องอะไรฮะ เขาให้เด็กรุ่น เขาไม่ได้ให้หน่อย รับไม่เฉย โอ้โหได้เด็กแล้วพวกเราเนี่ย หนึ่งแสนทุกคนดังๆเลย ถ้าส่วนแค่นี้ไปสิบบาทพอหนึ่งแสนบาทดังๆเลย และอันดับต่อไป คณะครูอาจารย์ อ๋อเยอะนะมาเยอะนะคณะครูอาจารย์โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ ได้รวบรวมเงินที่ปีแชร์งวดสุดท้าย บริจาคห้าหมื่นบาททั่วไปดาว และต่อไป พี่เหินฟ้า เอ้าแม่ เออพี่เหินฟ้า บริจาคเช็คเงินสดสามบาทห้าสิบ อ้าวทำไม กระดาษบ้านผมฟรีอ่ะทำไมอ่ะ เท่าไรต้องรับสลึงนึงต้องรับ ออกไปมากไปรับเลย ออกไปมากไปใช่ไหม บริจาค สิบสลึง ตัวดังหน่อย เออ อย่า ต่อไปนี้ ขอเชิญท่านประธาน ได้ ให้ว่าและกล่าวเปิดการฝึกอบรมกราบเรียนเชิญครับ น้องๆเยาวชนที่รัก ว่างไหมครับ ถ้าว่าง ช่วยมาว่างด้วยครับ มันไส้นะครับ น้องๆเยาวชน เล่ บัดนี้ ข้าพเจ้า ดีใจเลย อ่า อ่า เดี๋ยวน้อง ว่างไหม แน่ไหม เออนั่งเงียบเลยพี่ มีเรื่องกันไหม มีเรื่องกันไหม แน่จริงขึ้นมาแล้ว มันไส้ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้า ขอเปิดโซดา อ๋อ เห็นประธานเมาบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วข้าพเจ้าขอเปิดการฝึกอบรมเยาวชนสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดเมืองภูเก็ตณบัดนี้ โอ้โห จะมางานไหนมางานบวชได้ไง โอ้โหจะมางานบวช แต่นี่งานฝึกอบรมธรรมดาธรรมดาโอ้โห ไอ้พวกนี้ก็บ้าตาม โอ้โหพอแล้วแค่นี้ กลับไปกลับไป โอ้โห โมโหมาหิ้วอีก เยาวชนจ๋า เป็นยังไง เป็นยังไง เป็นยังไงฉัน อ้าวเดี๋ยวต่อจากนี้จะให้น้องๆนะไปพัก นะอีกสักครู่นะให้พัก